น้องสาจี้ให้ดูหน่อยนะฮะจี้หน่อย
จี้เลยนะ
จี้เลย
ดูนะคะ เดี๋ยวขอสักเวิ้งหนึ่งเนาะนี่คือจี้ดินให้แฉะเลยนะคะว่าเราฉีดแล้วยังไงสามารถจี้ได้นะคะ
ดูนะฮะ
เดี๋ยวเวิ้งนี้พี่หาไม้มาปักด้วยนะ นี่นะสาฉีดซ้ำเลยนะคะ
ต้นไม้อะ
ตรงนี้
จี้เลยครับทั้งจี้ทั้งซ้ำเลยนะฮะ
จ้าซ้ำจะมีเปียกแล้วจ้าตอนนี้
ไม่ตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะฮะ
ค่ะ อยู่กับสานะคะ วันนี้มาติดตามผลนะคะ คูณ3ซุปเปอร์กิฟต์นะคะ ฉีดไป 7 วันนะคะ ดึงน้ำเข้าอาการของหญ้าจะมีลักษณะยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่หญ้าเยอะมาก เราจะเห็นได้เลยว่ามีอาการแดงเต็มทุ่งนะคะ ทีนี้มาดูอาการลักษณะของหญ้านะคะ อันนี้นะคะ พี่เขายังดึงได้ไม่ท่วมยอดนะ สาจะดึงหญ้าออกนะคะว่ามีลักษณะยังไง นี่คือต้นหญ้านะคะ ที่เหลืองๆน้ำท่วมยอดนะคะ เห็นไหมคะว่าดึงอาการของหญ้าจะมีอาการตายเน่าตายที่ข้อนะคะ ต้นข้าวยังเขียวเนาะเห็นได้ชัดเลย อันนี้ดึงให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ว่ายังไง อันนี้คือต้นหญ้านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สามารถดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ คือมีอาการตายแล้วนะคะ ดึงให้เห็นเลย นะนี่
อันนี้ฉีดคูณ3ไปได้กี่วันครับเนี่ยคุณสา
7 วันค่ะ
7วันนะฮะ
ฉีดคูณ3 ได้7 วันแล้ว นะคะ ตัวนี้ จะมีอาการตายที่ข้อและตายเน่าเลยค่ะ โอเค เราดูกันแล้วนะว่าอาการของหญ้าเป็นยังไง ถ้าใครสนใจคูณ3ซุปเปอร์กิฟต์ติดต่อหาสาได้เลยนะคะที่ 062-295-9877 ส่วนสำหรับคลิปนี้สาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย